สวัสดีเพื่อนๆชาว One Piece Bounty Rush กันด้วยนะครับเรามาแล้วฮะตู้ pick up กาชาของกัปตัน4 step เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วว่าตู้ที่มันกำลังจะมาเรารู้อยู่แล้ว แล้วผมคิดว่าผมอาจจะไม่ได้ทำคลิป แต่ที่มันต้องมาทำคืออยากให้ดูตรงนี้นะ ดูที่อัตราการแสดงออกนะครับ คือเดี๋ยวมีคนถามว่าตู้นี้คุ้มไหมผมบอกเลยหูแม่งแบบผิดคาดมาก มันผิดคาดถึงกับผมต้องมาทำคลิปบอกอ่ะก็คือแม่งโคตรดีอ่ะเอาง่ายว่าตัวไหนที่มีกัปตันนะครับงงป่ะที่มีแท็กกัปตันอ่ะมันอยู่ในนี้หมดเลยอ่ะคือแบบโอ้โห คือแม่งคุ้มชิบหายผมบอกอย่างนี้เลยนะคุ้มแบบโอ้โหไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วอ่ะแล้วถามว่ารออะไรเช่นแบบไอ้ลูฟี่บอลแมนนะครับที่เป็นเดโรซ่าก็อยู่ในนี้ไอ้ลูฟี่หมัดฟ้าก็อยู่ในนี้ดอฟฟี่อยู่ในนี้โบอาด้วยนะไอ้สามโบอาก่อนหน้านี้ที่มีแล้วแบบว่าคุ้มๆกันนะครับก็อยู่ในนี้มันอยู่หมดเลยโอเคไหมฮะแล้วอันนี้เป็น ID รองผมนะครับผมก็จะสุ่มเลย ครับแต่ว่าเนื่องจาก ID หลักผมมีแล้วนะดังนั้นผมเลยไม่ได้สุ่มใน ID หลักนะครับเพราะว่าตัวละครส่วนใหญ่ผมมีหมดละ อันนี้ถือว่าสุ่มให้ดูไปเลยนะแล้วผมอาจจะไม่ใช่สไตล์แบบโวกเวกโวยวายเนาะอันนี้ ID รองจริงๆนะเพราะว่าตัว2ดาวมีอันเนี้ยไม่ครบยังหลายตัวเลยนะครับเห็นป่ะ2ดาวเพิ่งจะเวล100บางตัวเองนะก็ผมก็ไม่ได้เล่นแบบเป็นหลักครับ เล่นแค่เอากิจกรรมเนี่ยโบอามาแล้วเห็นป่ะผมบอกแล้วคือโบอามันมีด้วย คือแม่งคุ้มมากอ่ะต่อนะ มันน่าจะได้2รอบเนาะโอเคได้แค่ไหนแค่นั้นแต่ตัวที่อยากได้จริงๆเนี่ยคือดอฟฟี่ นะครับอันนี้ ID รองนะบอกแล้วนะดอฟฟี่ไม่มีนะครับอยากได้ดอฟฟี่แล้วก็อยากได้ลูฟี่บอลแมนลูฟี่เดทครับ อยากได้ลูฟี่เดทกับ ได้ละดอฟฟี่โบอาด้วยโบอา2แล้วนะโบอาขาดอีก1ตัวนะ ขาดโบอาหมัดเขียวมียังวะ <laughs> เดี๋ยวขอดูนิดนึงมียังวะเดี๋ยวผมอาจจะสุ่มแบบ เรียกว่าไงอ่ะผมก็ไม่ใช่แนวโวยวายเนาะอาจจะแบบตรงๆหน่อย ครบยังวะเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บนึงผมจำไม่ได้ว่า ID นี้มันมีหรือเปล่า เดี๋ยวนะมีเปล่าวะ ไม่น่ามีนะขาดอีกตัวหนึ่ง คืออย่างที่ผมบอกครับว่า3โบอามันก็ไม่ได้ดีเดย์แต่มันเป็นพื้นฐานกลางๆครับสมมุติถ้า ID นี้ขายอ่ะมันจะมีมูลค่าเนาะ ยังไงมันก็ดีมีดีกว่าอะไรนะมีดีกว่าไม่มีอ่ะต่อนะ เมื่อกี้รอบแรกไปละ สุ่มรอบแรกนี่แม่งเน่ามากเลยนะ คือเดี๋ยวมีคนถามว่าสุ่มตู้นี้เอาเศษอ่ะคุ้มไหมผมบอกเลยนะถ้าคุณเอาเศษคุณควรมองว่ามันคือของแถม นะครับ รออันนี้ผมมีแล้ว ที่อยากได้อีกตัวหนึ่งคือดอฟฟี่วิ่งแดงด้วยนะเพราะว่าจะเอามาทำเป็นสายวิ่งได้นะครับคือตู้นี้แม่งครบไม่รู้จะครบยังไงอ่ะแต่ได้ไหมอ่ะอีกเรื่อง โอ้โห อ่ะรอบสุดท้ายแค่ไหนแค่นั้นนะ อันนี้ถือว่าสุ่มให้ดูเลยนะ ถ้าอันไหนผมบอกว่าดีแล้วควรสุ่มก็ควรนะครับสำหรับคนที่มีตัวไม่ครบนะ มัด ลูฟี่ไหมโหยจินเบะเอามาทำไม เอามาทำไมมันเนี่ย โอเค ช่างมันบัวขาดหนึ่ง ไม่เป็นไร ก็ได้ตามนี้ ถามว่าเกลือไหมส่วนใหญ่เกลือบอกก่อน แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดเนาะ เพราะว่าอย่างน้อยได้ ดอฟฟี่อย่างที่คิดนะครับ อ่ะ ก็ตัวละครตามนี้เอาให้ดู ได้โบอาที่ว่าดี อ่ะโบอา1โบอา2ดอฟฟี่1ที่เหลือไม่มีอะไรเลย <laughs> เนี่ยคิดมีอยู่แล้วเวล60เนี่ยจริงๆก็อยากได้ลูฟี่เอาให้มันเต็มแหละ คือตัวละครมันก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ่ะ ดังนั้นมันเลยเป็นอีกผลหนึ่งที่ว่าผมบอกแล้วว่าใครอยากซื้อ ID อ่ะไปหาที่เป็น ID หลายๆ EX เพราะมันจะการันตีว่าขั้นต่ำคุณจะมีพวกตัว regen พวกนี้เพียบ นะครับ ยิ่ง 5 EX ขึ้นไปนี่ตัว regen แบบโอ้โห เพียบๆอ่ะคือครบแบบแน่นๆนะครับ นะ ถือว่าบอกแล้วเนาะตู้นี้คุ้มไม่คุ้มดูเอานะครับ แต่ถามผมผมได้โคตรเกลือเลยอ่ะตามนี้ถือว่าบอกกันเรียบร้อยแล้วนะ ตู้นี้น่าสุ่มครับสำหรับคนที่มีตัวละครไม่ครบ